สวัสดีครับผมกจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ฝนตกไม่ได้ยึดเลยครับผม นี่ก็ยังลงรินรินนะครับ เปิดไฟหลังบ้านไว้ดวงนะครับผมนะเพราะหลังบ้านมันมืด อย่างนี้แต่เดินตามมาบุญรอดอยู่ครับ ไม่ยอมไปนอนกับดีดี้กับลุงเดียให้อาหารกับไม่รู้กับ ก <laughs> ลัวว่าลุงเดียจะจับ เจอแล้วรอดมานี่มา ไปไป มาเร็วมา กินข้าวไปเร็วมามามา ไป มา มานี่มาเร็วมา มาเร็วมามาเร็วมา เอาละมาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็ว เดินมาเร็วมา กินข้าวมาเร็วมา นี่น้ำกั้งเลยนะครับตกเยอะนะครับฝน แต่ว่าดีว่าตรงนี้ไม่เปียกนะครับ มาเร็วมามา ดีดี มาเร็วมา เอามาเร็วมาเร็ว ดูกับมันรู้ว่ามันแม่ลุงเดียหลามกับผมดูเอาข้าวได้มากินกับ ไม่ยอมเข้าไกลลุงเดีย กลัวไอ้ตุกหลามโซมาเร็วมา มันซนจริงๆมาเร็วมาไป มา กินข้าวไป มาไปไปกินข้าว มาเร็วมา แป๊บนะครับ เอฟ ซี เอาเออกินข้าวแล้วก็นอนนี่แหละ เดี๋ยวฝนมันตก เปียกก็ไปเดินตากฝนอยู่ นอนกับดีดี้เนาะ หิวจริงๆกับตั้งไงลุงเดียจับดูมัน สุดยอด ตามหามันหลายจับมันตั้งแต่ฝนตกมันกับ เอฟ ซี มันไม่ยอมให้จับมัน มันแต่วิ่งเล่นน้ำฝนมันแต่ได้อยู่จนเนี้ยจนมันหิวเต็มตีครับผม ถึงยอมให้ลุงเดียจับ ชาทุดยอด เดินดูนะครับความเรียบร้อยรอฝนตกตกหนักครับผม ตกหนักมากๆเลย นี่พอเริ่มเบาแล้วนะครับแต่ก็ยังลงเม็ดเนาะ แบ่ เดินดูความเรียบร้อยนิดครับก่อนอาบน้ำโอ้ยแบ่อยู่บายเลยครับผม ไม่เปียกนอนสบายเลย ด้านล่างมันมืดนะครับซึ่งลุงเดียต้องเปิดไฟไว้ดวง นะครับหลังบ้าน คืนนี้จะไม่ปล่อยกับเด็กๆ ก็ฝนตก ซนกันครับ แต่ว่าฝนไม่ตกลุงเดียปล่อยเนาะแต่พอฝนตกไม่ปล่อยเลยครับ แต่ละตัวเกลือคลาลูลาหมดครับ อ่า อยู่กับพี่ดีดี้นี่แหละนอนนี่เออมันไม่เปียก ฝนก็ไม่โดนนุ่นดีดี้หลับแล้วนุ่นเห็นไหม เออดีดี้หลับแล้วนุ่น เออแต่ยังก็นอน สุดยอดกว่าจะ ยิ้วเต็มทีครับตั้งให้ลุงเดียจับ หมูกันรับแล้ว <laughs> หมูเน่า เดี๋ยวเดินดู นะครับ เดินดูความเรียบร้อย เพื่อมีหน้าตรงหน้าต่าง เปิดอยู่สักอันครับ อันตราย ไม่ใจได้กับฝนมันซาดนั่นนะครับผม แต่ว่าตอนเย็นกันลงเดียเช็คดูรอบมึงแล้ว นู่นปานางนั่งกินข้าวไหม นู่นไปนอนไปไปนอน นี่ แม่ก็ไม่อยู่กับแม่ก็กินข้าวตึงนอนอยู่กับลุงเดียตะกี้ พอลุงเดียลุกก็ลุกมากันละ นอนเร็ว ฝนนักเบาแล้วนะครับแต่ว่ายังมีตกรินรินเนาะ เดินดูสำรวจสักนิด ก่อนอาบน้ำ นอน เมื่อก่อนตรงนี้น้ำจะไหลนะครับปลาจะขึ้นปลาจะบื้นอะไรภาษาอีสานเขาว่านะ แต่นี่พอมีกำแพงตั้งเรียบร้อยแล้วครับ น้ำจะไม่ไหลแล้ว ฝนยังลงเม็ดไม่ไม่ยึดนะครับ โอเคครับ ปั๊มจับบุญรอดนะก้าวไปนอนที่ ในบ้านได้แล้วก็ว่างไปครับผม ฝนมันลงเม็ดมันจะได้ก็ซนครับผม บุญรอดจอบเล่นในขี้ตม ฝนมาอีกแล้ว มู่ไปนอนไปเร็วไปฝนมาอีกแล้วไป เร็วไปนอน อ่า ฝนมาอีกแล้วเร็วไปไปไปนอนหมูนะ นี่ครับผม น้ำเต็มซ่าแล้วครับ เอฟ ซี จะล้นบ่อแล้ว โอเคครับ ดีดีบุญรอดก้าวนอนเรียบร้อย หมูวนเรียบร้อย ประตูหน้าต่างเรียบร้อย ไม่มีปัญหา อืมเริ่มตกหนักอีกแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มมา หนักๆเข้าอีกแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะแล้วก็ ฝาก ติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับผมเนาะ ทีมหลังบ้านน้องอิงนะครับป้านางประวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับทองพูนแม่น้อยนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมนะ อ่า เฟซบุ๊ก นะครับผมนะ ของลุงเดีย ธรรมดาลงไม่จำแล้วก็ของป้านางนะลมๆแรงๆแต่ลุงเดียจะเปลี่ยนชื่อเดียวกับช่องนะครับแต่ว่ามันกด ชื่อ อีกชื่อไม่เจอกันมา ลองกดหน้าจองกล้องชื่อเดียวกับ YouTube นะครับผมเนาะ แล้วก็เพจก็ เอฟ ซี บางทางก็น่ารู้แล้วนะครับผมนะ ก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม